พุทธเจ้าไปสุดขีดอดอาหาร จนแย่เลยอ่ะก็ถอยกลับมาเสวยใหม่แล้วเดินหน้าใหม่บรรลุได้เขาถึงมรรคผลได้เราก็มานั่งใคร่ครวญว่าถ้าเราจะเสนอแนะให้น้องคิดอย่างนี้บ้างถ้าน้องแบมน้องตะวันคิดได้บ้างเชื่อเรานิดนึงมันก็อาจจะเป็นผลดีกับชีวิตเขาครอบครัวประเทศชาติเพราะเพนกวินเนี่ยเขาก็มาขอบคุณเราเรื่อยแต่เขามาทีนึงว่าเหมือนกับชุบชีวิตให้เขาตอนเขาตกอับทางความคิดมีแต่อุดมการณ์แล่นอย่างเดียวแต่ชีวิตมันไม่แล่นด้วยสังขารมันไม่ไปด้วยคุณนอนติดเตียงจะไปประท้วงอะไรได้เท่าไหร่ มันก็มีสองอย่าง ผู้ใหญ่กับผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตา คอยให้ความสุขกับเด็ก และถ้าเด็กมีความทุกข์มากผู้ใหญ่ต้อง พยายามสงสารช่วยเหลือให้เขา คลายทุกข์ได้บ้าง แต่เด็กเองเนี่ยมีอย่างหนึ่งก้าวร้าวรุนแรง หัวแข็งยกหูโชว์หางจองหองพองขนเนี่ย เป็นการผิดหลักของคนรุ่นวัยที่ต่างกันนะ เมื่อวานก็มีคนอัดเรามาพอสมควร ว่าเป็นพระไม่ค่อยรู้เรื่องกยาขออภัยใช้คำว่าอย่าเสือก แต่ ไอเราเนี่ย พระเนี่ยนะ มีอะไรที่ช่วยสังคมดีได้ เราก็อยากช่วย แล้วก็ไม่เป็นข้อห้าม หญิงชายสามีภรรยาจะตีกันทะเลาะกัน พุทธเจ้ายังบอกให้เขาไปคืนดีอะไรกันเพื่อลูกเพื่ออะไรครอบครัวเขาเนี่ย ทำได้แต่ถ้าเขายังไม่ได้เสียกันไปชักเป็นแม่สื่อพ่อสื่ออันนี้ไม่ได้ เราก็รู้อยู่ว่าในระดับเนี้ย พระ ไปบอกขอบิณฑบาตเด็กให้เลิกอดอาหาร มันไม่ได้ผิดอาบัติข้อไหนเลย อาจจะมีฝ่ายมันมีสองฝ่ายในบ้านเมืองเรา ฝ่ายอนุรักษ์ กับฝ่ายไม่เอาสถาบัน แต่คนเราเนี่ยนะ เราต้องนึกถึงประโยชน์ของเด็กสองคนเนี่ยถ้าเขาอยู่แล้วเขาไม่ตายนะ ร่างกายสมบูรณ์สติปัญญาสมองอุดมการณ์แต่นี้ตอนนี้อุดมการณ์มันแล่นเลยชีวิต มันต้องให้ชีวิตเนี่ย หล่อเลี้ยงได้ด้วยอุดมการณ์หรืออุดมการณ์ก็อยู่ได้ด้วยชีวิต แต่ถ้าเอาอุดมการณ์แล้วทิ้งชีวิต แล้วจะไปเหลือประโยชน์อะไร นี่ไม่ได้กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง อาจจะ มีอารมณ์ร่วมอะไรขึ้นมา มันก็จะลำบากเพราะฉะนั้น เราก็นึกว่า ก็มาขอได้เพราะว่าก่อนนี้เคยขอเพนกวิน ปรากฏว่าเมื่อ2 วันนี้เขามา พาแม่มาด้วย เราก็เห็นหน้าตาก็ดีขึ้น ถามว่าใช้เวลานานไหม หลังจากอดนานเซลล์สารอาหารมันขาดแคลนไปเนี่ย เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก สำหรับชีวิตสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายอยู่ได้ด้วยอาหารกองทัพเดินได้ด้วยท้องด้วยอาหาร แต่นี้ น้องจะยกกองทัพแค่2 คนไป เราก็มองว่า มันน่าจะมีวิธีอื่น ถอยมาสักนิดหนึ่งพอยตั้งเหมือนพุทธเจ้าอ่ะไปสุดขีด อดอาหาร จนแย่เลยอ่ะ ก็ถอยกลับมา เสวยใหม่แล้วเดินหน้าใหม่ บรรลุได้ เข้าถึงมรรคผลได้ เราก็มานั่งใคร่ครวญว่า ถ้าเราจะเสนอแนะให้น้องคิดอย่างนี้บ้าง ถ้าน้องแบมน้องตะวันคิดได้บ้าง เชื่อเรานิดนึง มันก็อาจจะเป็นผลดีกับชีวิตเขา ครอบครัวประเทศชาติ เพราะ เพนกวินเนี่ย เขาก็มา ขอบคุณเราเรื่อย แต่เขามาทีนึง ว่าเหมือนกับชุบชีวิตให้เขา ตอนเขาตกอับทางความคิด มีแต่อุดมการณ์แล่นอย่างเดียวแต่ชีวิตมันไม่แล่นด้วย สังขารมันไม่ไปด้วย คุณนอนติดเตียงจะไปประท้วงอะไรได้เท่าไหร่ถ้าคุณยิ่งหมดลมหายใจ การประท้วงของคุณมันก็แค่ไปจุดกระแส ที่จะลบ อะไรต่ออะไรไป ความเป็นธรรมกฎหมาย อะไรเท่าที่ตัวเองเห็นว่า มันก็แค่ความเห็นนะ